สวัสดีครับ ผมตั้ม สิริชัย ลำพุทธา ตำแหน่งกองหน้า ภูมิลำเนาอยู่ บ้านเกิดอยู่จังหวัดยโสธร ก็ เริ่มเล่นบอลตั้งแต่ อายุ สิบสอง สิบสาม ปีครับ ก็ติดทีมจังหวัดมาโดยตลอด แล้วก็ระหกระเหินมาเรื่อยๆ จนอายุ ยี่สิบ กว่าๆก็เริ่มเล่นลีกอาชีพ ก็ มาเรื่อยๆครับ สำหรับนิยามในตัวผมคือไม่ใช่สายคุยครับ แต่พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์ครับผม สำหรับ Angthong FC นะครับ ตอนที่ผมอยู่ข้างนอกยังไม่ได้เข้ามาในสโมสรแห่งนี้ ผมก็มองว่า สโมสร Angthong FC เนี่ยคือเป็นทีมที่ น่าจะ เรื่องการบริหารเรื่อง นักบอลเรื่องความเป็นมืออาชีพน่าจะ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง มีสนามซ้อมเป็นของตัวเอง มีสนามแข่งเป็นของตัวเอง แล้วก็มี ผู้ใหญ่มี ที่คอยสนับสนุนอย่างดีเยี่ยม เพราะว่าผมเคยมาสัมผัส ผมเล่นให้อยุธยาแล้วมาสัมผัสในสนามอ่างทองแห่งนี้ก็ ก็ถือว่าแฟนบอลอ่างทองคือแบบ คือคือให้ความสนับสนุนดีคือแฟนบอลเยอะ เยอะพอสมควรก็ผมก็เลยมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่ได้เข้ามา ในสโมสรแห่งนี้ ก็รู้สึกว่า บรรยากาศในทีมถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากครับ เพราะว่าไม่ว่าจะด้วย ผู้จัดการทีมอย่างพี่ต่าย แล้วก็ โค้ช ทีมงานสตาฟทีมงาน ทุกคน นักฟุตบอลทุกคนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคือให้ความต้อนรับเป็นอย่างดีก็ ก็รู้สึกดีมากครับ รู้สึกดีใจที่เห็นทุกคนให้ความต้อนรับ อบอุ่นอบอุ่นดีครับ ฟุตบอลคือผมคิดมาตลอดว่าฟุตบอลเนี่ยคือ มันเป็น อะไรที่อยู่ในสายเลือดของของของตัวผมเองคือผมผมรัก เกิดมาก็คือแบบ เริ่มเล่นฟุตบอลมาเนี่ยก็ก็คือแบบรู้สึกผูกพันแล้วก็รู้สึกรักเหมือนถ้าไม่เล่นฟุตบอลก็เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างอ่ะเออคือแบบ คือมัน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 ต้องอยู่กับฟุตบอลอ่ะเออถึงจะ ตอนนี้ยังเล่นอยู่แต่พอเลิกเล่นผมก็ต้อง วนเวียนอยู่กับฟุตบอลอย่างน้อยผมก็ต้องไปเป็นโค้ชหรือว่า ความฝันนะนะความฝันความฝันว่าเอออยากเป็นโค้ชหรือว่าเป็นผู้ช่วยเป็นอะไรไปก็ก็อย่างน้อยก็ขอให้ได้อยู่กับฟุตบอล แต่ฟุตบอลก็จริงๆก็คือนั่นแหละคือสายเลือดสายเลือดของผม คือสำหรับผมที่ย้ายมาอ่างทองในปีนี้ก็คือ ก่อนอื่นที่จะบอกถึงเป้าหมายคือผมอยากขอบคุณ พี่แบทหรือท่านสสพลดร ปริศนานันทกุลครับผมที่ได้ติดต่อ เข้ามาหาผมแล้วก็ คือรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ที่เขาติดต่อมาด้วยตัวเองก็รู้สึกว่า ผู้ใหญ่เขาให้ความสำคัญในตัวเราเราก็เลยมองว่าเออเป็นโอกาสที่ดีที่ ที่ได้เข้ามาในสโมสรแห่งนี้ก็ก็คือเป้าหมายก็คือเป้าหมายเดียวคืออยากอยากพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ทีสอง ให้ได้ภายในปีสองปีนี้ครับผม ก็ฝากถึงแฟนบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวอ่างทอง แฟนบอล บ้านใกล้เรือนเรือนเรือนเคียงอย่าง อยุธยา เอฟ ซี ที่ที่ผมเคยเล่นให้ ที่เขายังติดตามผมเนี่ยก็อยากให้เข้ามาเชียร์มาชมกันเยอะๆเพื่อที่จะเป็นแรงสนับสนุนและให้กำลังใจกับ ผมและก็เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคน อยากให้เป็นแรงผลักดันช่วยส่งเสริม เป็นกำลังใจให้พวกผมมาเชียร์กันเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับ